พื้นกระเบื้องเนี่ยก็เป็นสีเขียวนะอ่ะก็แสดงว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยชอบแนวนี้นะคือดูแล้วมันก็สบายตาดีนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ สามจุดเก้า คูณ ห้าจุดแปด เมตรนะครับ นี่นะในส่วนของห้องนอน นี่ก็จะประมาณนี้นะ อ่าวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลแม่แรงนะอำเภอป่าซางท่านผู้ชมจังหวัดลำพูนนะ เออในส่วนของบ้านอ่ะเรามาชมในส่วนของถนนหน้าบ้านก่อน นี่นะเป็นถนนสองเลนครับเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะ แล้วก็ฝั่งนี้สังเกตดูเป็นนาข้าวนะท่านผู้ชมนะ นี่นะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านนะครับแนวบ้านสวนนะครับเรียนเชิญนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของบริเวณหน้าบ้านนะส่วนบ้านที่ผมมานำเสนอเนี่ยนะฮะอยู่ด้านนี้นะ เออในส่วนของ พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยนะครับความกว้างอยู่ที่สิบแปดเมตรท่านผู้ชมส่วนประตูรูดปิดเปิดเนี่ยอยู่ที่สี่เมตรสี่สิบนะท่านผู้ชมนะ อ่าก็ ถามว่าท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ที่โทรมาหาผมเนี่ยเกี่ยวกับแนวบ้านสวนเนี่ยโหเรียนเชิญนะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับสาเหตุในการขายเจ้าของมีบ้านอีกหลังหนึ่งในเมืองนะ อ่าวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาถ่ายทำคลิปนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเอ่ออยู่ที่ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางนะครับจังหวัดลำพูนภายในแปลงที่ดินมีลำไยไว้บริโภคนะแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีมะม่วงนะครับอย่างละสิบต้นนะท่านผู้ชมนะเออรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่กับอีกห้าสิบเก้าตารางวานี่นะ เจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น นะ แล้วก็เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงเลยท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าสังเกตดูด้านหน้าคือทิศเหนือท่านผู้ชมความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเมตรครับผมไม่ท่วมแน่นอนนะครับมีกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะ ประตูลูกปิดเปิดแจ้งแล้วนะสี่เมตรสี่สิบนะครับแล้วก็ลำไยยังสาวเนี่ยนะยังให้ผลผลิตได้อีกนานหลายรุ่นเลยท่านผู้ชมนี่นะแล้วก็ด้านข้าง มะม่วงกำลังออกเลยเนี่ยนะ เนี่ยเพื่อนบ้าน อันนี้มีแนวรั้วนะครับเนี่ยมะม่วงอย่างดกเลย เนี่ยนะ บ้านหลังสีเขียวเนี่ยครับดูแล้วสบายตาเนี่ยนะ เป็นสีโปรดของผมเลยแหละผมชอบสีเขียวนะท่านผู้ชมส่วนฝั่งนี้ ศาลพระภูมิอยู่ด้านนี้นะ แล้วก็ฝั่งนู้นสังเกตดูนะครับจะมีแนวรั้วนะ มีมะพร้าวนะครับด้านหลังก็มีมะพร้าวน้ำหอมนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าท่านผู้ชมนี่นะ นี่เป็นบ้านทรงจั่วนะก็ประกอบไปด้วยสองนอนหนึ่งน้ำหนึ่งครัวแล้วก็มีห้องพระนะท่านผู้ชมนะ นี่นะเนื้อที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะครับด้านหน้าแล้วก็ยาวไปเลยเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบตารางเมตรท่านผู้ชมเนื้อที่ใช้สอยนะ นี่นะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านนะครับเป็นแนวบ้านสวนในเรียนเชิญส่วนด้านข้าง ติดเหล็กดัดแล้วนะครับเนี่ยนะ ติดเหล็กดัดแล้วนะครับเรียบร้อยนะแล้วก็มะม่วงกำลังออกช่อเลยท่านผู้ชมนี่นะ ก็แนวเขตของเรานู่นน่ะ จะมีมะพร้าวต้นสูงๆนะครับด้านหลังนะอันนี้มะม่วงกำลังออกช่อเลย เนี่ยนะ นี่ลักษณะบ้านก็จะประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้านนะอายุบ้านอ่าทั้งหมดสิบสองปีนะท่านผู้ชมนะ นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น นะครับในเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่กับห้าสิบเก้าตารางวาท่านผู้ชม นี่ อ่ะเรามาชมภายใน กระเบื้องเจ้าของเลือกใช้กระเบื้อง สามสิบคูณสามสิบนะนี่นะโทนก็เป็นโทนสีเขียวนะครับดูแล้วสบายตา <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับโล่งๆนะส่วนห้องนอนฝั่งนี้เลย เนี่ยนะห้องโถงโล่งๆด้านบนฝ้าจะเป็นฝ้าแขวนนะฝ้าทีบาร์ความสูงจากพื้นถึงด้านบนเนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบนะครับนี่นะ อ่ะทีนี้เรามาชมในส่วนของห้องนอน ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะ โล่งๆเลย เออในส่วนของห้องนอน สามจุดเก้าคูณห้าจุดแปด เมตรนะ นี่นะห้องนอนพื้นกระเบื้องเนี่ยก็เป็นสีเขียวนะอ่ะก็แสดงว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยชอบแนวนี้นะคือดูแล้วมันก็สบายตาดีนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ สามจุดเก้าคูณห้าจุดแปด เมตรนะครับ นี่นะในส่วนของห้องนอน นี่ก็จะประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำมีการติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับในส่วนของห้องน้ำ หนึ่งจุดหกคูณสองจุดสี่ เมตร นี่นะมีอ่างล้างหน้ามีกระจกนะครับชักโครกนะ แล้วก็ฝั่งนี้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับเรียบร้อยเนี่ยนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านหน้า มีห้องพระด้วยนะครับด้านหน้านะ นี่จะมีห้องพระเออในส่วนของ ห้องพระนะครับ สองจุดหนึ่งคูณสามจุดเก้า เมตร นี่เราเปิดไฟสักนิดนึงนี่นะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของก็จะมาขนนะตรงนี้นะ เนี่ยจากฝั่งนั้นมานี่นะ สองจุดหนึ่ง สามจุดเก้า จากฝั่งนู้นนะมาชนนี่ ตรงนี้เป็นห้องพระหรืออาจจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตรงนี้ติดตั้งมุ้งลวดเหล็กดัดแล้วนะเนี่ยตรงนี้นะที่มีหน้าต่างเนี่ยนะเป็นบานเกล็ดนะ นี่ก็จะประมาณนี้ด้านบนก็จะเป็นฝ้าแขวนนะหรือเป็นฝ้าทีบาร์นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนนะท่านผู้ชมนะพร้อมห้องน้ำนะครับอ่าทีนี้เรามาชมในส่วนของด้านหลัง อ่าด้านหลังตรงนี้ก็มีห้องนอนแล้วก็ จะมีเคาน์เตอร์ครัวด้านหลังเนี่ยนะแล้วก็มีอ่างล้างจานในส่วนของอ่าห้องนอนตรงนี้นะเออในส่วนของห้องนอนสามคูณสามจุดห้า เมตรครับผม นี่แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นในส่วนห้องนอนนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะด้านหลังเนี่ย เอาโต๊ะมาตั้งนะสามารถนั่งรับประทานอาหารได้เลยนี่นะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเนื้อที่ยังเหลือเหลือเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่เรามาชมในส่วนของเคาน์เตอร์ฝั่งนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของเนี่ยนะ ที่เก็บของฝั่งนี้นะ ปึ๊บนี่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีอ่างล้างจานนี่ก็จะประมาณนี้ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านนะครับแนวบ้านสวนนี่นะครับโอเรียนเชิญนะด้านบนเนี่ย หลังคานะครับจะเป็นกระเบื้องลอนคู่แล้วก็มีโครงเหล็กเนี่ยนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปชมนิดนึงพื้นที่ใช้สอยผมแจ้งแล้วนะในส่วนของบ้านหลังนี้เนี่ยจนมาถึงด้านหลังเลยที่ผมวัดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบตารางเมตรนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ สีเขียวๆดูแล้วสบายตานะครับนี่ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าท่านผู้ชมเนี่ยฝั่งนี้ก็ ตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะ มีลำไยแล้วก็ถัดมาจะเป็นมะม่วงนะยาวมานี่เลยแล้วก็ด้านหลังโอ้ตรงนี้มีแอปเปิลป่า เนี่ยผมเพิ่งเห็นนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยมีแอปเปิลป่าเนี่ยแอปเปิลป่า นี่นะอย่างบางท่านไม่เคยเห็นนะเนี่ย ลูกมันจะออกเขียวๆแต่นี้ผมยังไม่เห็นลูกนะแสดงว่ามันยังไม่ถึงช่วง ช่วงที่เขาออกลูกนะนี่นะมีแนวรั้วชัดเจนนะ แล้วก็ในส่วนของท้ายแปลงเนี่ยมีมะพร้าวต้นสูงเนี่ยนะฮะเนี่ยนะมาถึงตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มีห้องน้ำนอกบ้านด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่ฝั่งนี้ อ๋อตรงนี้ก็มีชมพู่นะครับ นี่นะ เนี่ยมีต้นชมพู่ด้วยอ๋อก็แสดงว่าในแปลงนี้โอ้มีผลไม้หลากหลายมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยนะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านนะครับเรียนเชิญนะพิกัดอยู่ที่ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางนะจังหวัดลำพูนนะแล้วก็แนวรั้วเราตรงมานี่เลยเนี่ยที่มีต้นมะพร้าวเนี่ยนะฮะ ตรงมานี่เลยปึ๊บ นี่รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าท่านผู้ชม นี่นะเดี๋ยวผมจะเดินไปในส่วนของหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม อ่ะก่อนหน้านี้ก็มีโทรเข้ามาหลายท่านนะ เออ บ้านในแนวบ้านสวนเนี่ย ถามว่าเหมาะกับใครเออลูกค้าที่เข้ามาติดตามผมส่วนใหญ่นะครับเป็นลูกค้ากลุ่มวัยเกษียณอ่า เออตั้งแต่แปดสิบแปด สี่สิบแปด ถึงหกสิบขึ้นไป ถือว่าเยอะมากๆเลย เนี่ยนะแล้วก็การเดินทางจากบ้านนะครับไปศูนย์ราชการไปตลาดสดไปโลตัสไปเซเว่นนะครับแล้วก็สถานีตำรวจนะเพียงแค่ห้านาทีเองไม่ไกลเมื่อกี้นี่ผมจับเวลามานะครับผมเดินทางมาจากโลตัสแล้วก็ศูนย์ราชการเนาะ แล้วก็ในส่วนของกรมที่ดินไฟฟ้าปะปาเนี่ยเออมันจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนเลยแล้วก็เดินทางมาบ้านหลังเนี้ยเพียงแค่ห้านาทีเองไม่ไกลนะอ่ะผมให้ชมอีกครั้งหนึ่งในส่วนของบ้านนี่นะ นี่สีเขียวดูแล้วสบายตามากๆเลยท่านผู้ชมนี่นะ ปึ๊บนี่ตรงนี้เป็นมะนาวนะครับ นี่นะแล้วก็ลำไย นี่ นำบ้านที่สวยมาฝากนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจยกหู ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงกันท่านผู้ชม ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะ แล้วก็ด้านหน้า ดูแล้วสบายตา เพราะว่า มันเป็นทุ่งนาครับ นี่นะ เนี่ยดูดิ ถนนสองเลนนะครับรถวิ่งสวนกันได้นะตรงนี้ซ้ายมือเนี่ยวิ่งไปก็เป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วขวามือเนี่ยวิ่งเข้าไปก็เป็นหมู่บ้านนะแล้วก็ไปทะลุในส่วนของตัวอำเภอป่าซางเนี่ยครับ แล้วก็ตรงนี้เพื่อนบ้านเนี่ยนะที่มีรั้วเนี่ย เนี่ยนะแล้วก็บ้านก็ติดติดกันไปเลย เนี่ยนะครับโอเคครับผมอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเนื้อที่หนึ่งไร่กับห้าสิบเก้าตารางวาพิกัดอยู่ที่ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนท่านผู้ชมนี่นะบ้านประกอบไปด้วยสองนอนหนึ่งน้ำและหนึ่งครัวนะแล้วก็มีห้องพระอีกหนึ่งห้องท่านผู้ชมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมสวัสดีครับผม